ค่ะ พบกับ channel นาเดียกับนาวิน Family
วันนี้มาทำอะไรคะ
เล่น
เล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
รองเท้าสเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะลูก
ใช่แล้วค่ะ
อ่านเล่นให้ดูซิ
ดีมากนะค่ะลูก
โอ้เก่งจังเลย ไม่ไม่ไม่
เป็นไงคะ เยี่ยมไหมคะ เยี่ยมไหม เล่นเป็นไหมคะ
เล่นเป็นค่ะ
ใครสอนคะ
พ่อ
เล่นเองหรือเปล่าคะ
เป็นค่ะ
เล่นเองใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ดูใน YouTube ใช่ไหมลูก
ใช่แล้วค่ะ
เก่งไหมคะลูก
เก่งค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืม
อย่าลืม
กด Subscribe กดไลค์
ไล ค์
กดแชร์ช่อง
แช ร์ ช่อง Nadear กับนาวิน Family
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย